ครับ สวัสดีครับ สินค้าที่ออกจากตู้วันนี้ของธงชัยแทรคเตอร์ 12 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เครื่องตัดหญ้านี้ไม่เหลือแล้วครับ ลูกค้าจบไปหมดแล้วครับ จะมี โฟล์คลิฟต์นะครับโฟล์คลิฟต์3 ตันนะครับดีเซลนะครับ แมคโครนะครับแมคโครประมาณ 05 นะครับ 0405 ประมาณนี้นะครับ แมคโคร 0405 ประมาณนี้ เป็นรถไถนะครับรถไถ ฮิโนโมโตชิบูระคูโบต้า B40 อันนี้ฮิโนโมโต้18ชิบูล่านี่ก็ชิบูล่านี่เป็นพวกรถพรวนนะฮะ รถที่ออกมาจากตู้ คอนเทนเนอร์ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ค่อยมาไล่ประกอบทีหลังนะครับ อันนี้เป็น L1 นะครับ 31 แรงนะครับ นี่เป็นคูยันมา15 แรง ขับเคลื่อน4 ล้อนะครับ นี่เป็นฮิโน E25 นะครับขับเคลื่อน2 ล้อ TS 2205นะครับขับเคลื่อน2 ล้อ อันนี้ฮิโนโมโต้ขับเคลื่อน4 ล้อพวงมาลัย power นะครับ ซิลนะครับซิล223นะครับ มิซูนะครับ มิซูบิชิ20 แรงขับเคลื่อน4 ล้อนะฮะ อันนี้เป็นรถ อะไหล่นะครับซื้อมาทำอะไหล่ อันนี้ชิบูล่า15 แรงนะครับ ตัวนี้เป็น TA 290 29 แรงเครื่องยนต์4สูบเครื่องยนต์อีซูซุนะครับแบนตีแบนอีซู นะพวงมาลัย power นะครับ อันนี้เป็น B 6000นะครับ B 6000ขับเคลื่อน2 ล้อ B 6000ตัวนี้ยันมานะครับเป็น AC นะครับ เป็น A 10 แรงม้าเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ เครื่องยนต์สูบเดียว ตัวนี้เป็น AC ยันมา AC 21 21แรงนะครับ ขับเคลื่อนด้วยแท็กเหมาะสำหรับงานลุยโคลนลุยน้ำนะครับ นี่ก็เป็น เครื่องดับเพลิง แล้วก็ เครื่องยนต์สูบเครื่องยนต์2สูบนะครับ อันนี้จอห์นเดียร์นะครับจอห์นเดียร์1630นะครับ มิซูบิชิ D3200 นะครับ32แรงขับเคลื่อน2ล้อใหญ่มากนะครับพร้อมโรตารี่ นะครับ อันนี้เป็นฮิโนโมโต้ E14D นะครับผม ขับเคลื่อน4ล้อนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์มากับรถนะครับ สนใจติดต่อธงชัยแทรคเตอร์ 0622495297 0622495297